มื้อนี้ก็พามาเบิ่งพี่น้องเก็บหมากทับทิมคือเก่าละ
โอ้ว่าแล้วนะครับเนาะ
อืมคัดหมากสวยหมากงามครับ บรรยากาศก็ครึมๆคือฝนสิตกนี่ละ เป็นไหนเก็บหมาก
โอ้ยสบายดีครับผม
สำบายดี
สบายดี
บ่เมื่อยติ
โอ้เมื่อยแล้วครับยืนย่นหมากเลยนี่ซื้อครับ
โอ้ เก็บใส่บอกไปขายยังไงบัดนี้
โอ้ยหมากดีๆเขาไปคัดก้อนครับผม
โอ้ไป
หมากปลาล่าก็ขายเป็นกิโลครับ
อืม
หมากงามหมากพวกงามนี่เขาครับ
บ่าวน้องบัวครับบ่าวน้องบัว
บ่าวหนองบัว
ลูกเมียบ่มี
อันนี้บ่าวกุดฮู้ครับบ่าวกุดฮู้หนองบัว หัวอีโม
เมียหน้าดาน
อืมในเมียนาดาน พ่อเฒ่ากุดสัว รายวันเขาเฮ็ดจั่งใดรายวันน่ะ
รายวันรายวัน
อืม
รายวันครับ
เมาดิเมาดิ
เมา ขันเมากะ
หนีบมือเด้อ
เมาครับเมาเมาเมา
อืม
งานเมาดิ
เต็มแล้ว
เต็มแล้วครับเต็มแล้วหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่
อืมหน่วยใหญ่เลยเต็มเต็มแล้ว
หน่วยละสามโล
หมากหลายหมากดก นี่พ่อใหญ่แสบนี่เมียสามลูกสี่
แบบไหนแบบเมาแบบไหน เอียงนี่ แบบใดนี่
แบบเมา
แบบเมา แบบเมาเฮ็ดสิติแบบเมา
เมาโอ้ยนี่สิละเมา
เห็นคนหันไหม
ใส่ใส่ใส่เบิ่งมือดูผู้คันน่ะ ไหว
ล้างแล้วล้างแล้ว
ล่างหยัง
ล้างดาบ
โอ้ยแย่อยู่ คันน้ำมาครับทิมครับ คันน้ำพิลา ทับทิม
นายก็มีขายด้วยนาย
นี่
ขายได้บาท
นะครับ ปาดเครื่องซะก่อน น้อยๆกับปาดตะกน อีหยังนี่อีหยังนี่
โอ้มาถ่ายเห็นไฟที่ไฟกับเฝ้าเอ๊ะ
เขาใส่อีหยังนี่
จะล่มจะล่ม
ใส่ลม ใส่ลมบีบเอา อืม ขันน้ำทับทิม เห็นแล้วบ่อยากเลยวะ ฮะ เห็นแล้วบ่อยากเลย
ยาเอาก็
เดี๋ยวเห็นมือแล้วแม่
มันก็อยู่แต่มือจ้า
เฮ้ย อันอันนี้แผนกปอกครับนี่ ผู้บ่าวขอนแก่น
แผนกรอครับ
พี่พี่
แผนกรอ
ไปเพชรก่อน
ครับใส่ขวด ติดสติกเกอร์ขาย ครับ นี่ละคั้นน้ำบักทับทิม ใหม่ๆสดๆ เป็นใดก็รสชาติมันน่ะ
คือเก่า
จังไดคือเก่า แบบใดคือเก่า
ใส่เกียร์ได้เนี่ยนะคือเก่านะ
ใส่เกียร์ใส่เกียร์พร้อม หวานบ่
กันบูดกันบูดใส่เกียร์กันบูด้
กันบูดโอ บ่ได้ใส่สารกันบูดเลยใส่แต่เกียร์
ใส่เกียร์
ใส่เกียร์คือใส่ขี้มือ <laughs> ว่ามันใส่ขี้มือหมดแล้วหลาย
มือบอกว่าใส่ทุกอย่างอยู่ตรงนี้เด้อ
ในก็มีครับในพุ่นน่ะ เอ้ยขบวนการ
หาในบาทหาในบาท
อืมน้ำเปียกก็ออก บ่ฝาดไปยังทีเนี่ย
ว่าสีขาวมันจะฝาดกันเนาะ
ใส่ระบบลมครับ ระบบลมกด น้ำทับทิม สดๆเลยครับ เก็บมาเมื่อวานนี่ครับนี่เก็บมาเมื่อวานนี่ เก็บมา ใส่ตู้เย็นไปคืนนึงก็เอาออกมาบีบน้ำเลย น้ำทับทิมสดๆนะครับอันบีบแล้วคั้นแล้วนี่
ต้องรีวิวการกินนี่ตัว
กินให้แน่เอา
ว่าว่าแม่ไม่ได้นอนวะ
อย่าบีบแห้งแล้วฟงใส่ข่อย เอาคือไหลค่อยแท้
มันทำนั่นเลย ไว้มันตาเปิดบ่ได้ติ ตาเปิดดูไตเลย
กว่าครับ
ก็บางนั้นไม่ใส่เศร้าแล้วหนีแล้ว
ซิมมังกรครับพี่น้องแซ่บบ่
โอ้ยถือ
หวานซ้ำพี่น้องจังซี่เลย
Okay.
ว้ายอิสุว่าบาป ว้ายสุว่าบาปเอ้ย เทพเอ้ย กูล่ะ
เออ
ผ่านบ่
แซ่บแซ่บอยู่โอเคแซ่บอยู่
ขวดละสองร้อยห้าสิบครับพี่น้องเนี่ย ขวดละสองร้อยห้าสิบบาท คั้นสดๆเลย น้ำน้ำทับทิมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับบ่มีผสม ผสมไปแน่กับมิแต่ขี้มือครับ
ผสมกี่มื้อแน่
มิแต่ขี้มือแน่หน่อยนึงผสมเข้าไป แต่ว่าผู้คั้นก็ใส่ถุงมืออยู่ดอก ใส่ถุงมือก็จักก็จังไหนดอกถุงมือเพิ่นก็ได้ถุงมือเก่าแต่ปีกายนี่เพิ่นว่า
ปี เราจะถุงมือคนปากกา
เก่าแต่ถุงมือคนบ่เก่า คนใหม่อยู่บ่
คนใหม่อยู่ขนาด
มาได้ไหม
ผู้ใดบักเล่นจิผู้บักเด็ก
ผมยาว
ยาวอย่างน้อย
โอ้แซ่บครับพี่น้อง แซ่บจน บ่รู้จักสิบรรยายจังไดน่ะพี่น้องเอ้ย
Wow.
คือเด็กที่มาหวานนอนเลยสิ จะไปเลยมึงเดี๋ยวออกยูทูบอยู่ตา
ยูทูบเนี่ย
เออแล้วมึงตัดตรงหนาวเลย
ก็เลยตัดออกก็ได้ตอนลูกข่อยล่อๆนี่ ดีจัด ไม่ต้องยาน
เนี่ยครับพี่น้อง ติดสติ๊กเกอร์เข้าไปก็ขายได้แล้วครับสองร้อยห้าสิบบาทครับขวดหนึ่งเนี่ย อันเอาซับนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกดแชร์กดกระดิ่งให้น้ำเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณสวัสดีครับ